หลังจากที่ตู้มันเสร็จแล้วอะตอนนี้เอามาตั้งจริง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันใช้การกันยังไง มันเป็นไอ้ลิ้นชักมันเป็นบานพับแบบซ่อนเข้าไปข้างใน เป็น mechanic แบบโบราณ โบราณเขาเก่งจริงๆ ถ้าเกิดเปิดไม่ถูกมันจะพังนะ ก็เลยเปิดให้ดู โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวรับปิดมันจะเป็น2จังหวะ ดึงให้เสมอกันทั้งสองข้าง แล้วก็ปล่อยลง พอปล่อยลงเสร็จปุ๊บยกขึ้นนิดนึง ก็จะเข้าล็อก เหมือนกันทุกชั้น ประมาณนี้ ปิดลงยกขึ้น จะเข้าล็อกเขา คนทำคนแรกไม่รู้เขาคิดได้ยังไง เก่งจริงๆ เดี๋ยวตอนไปส่งตู้จริงเดี๋ยวจะรีวิวให้ลูกค้ารีวิวอีกทีนึงว่าความรู้สึกพอไปส่งเขาก็เห็นชิ้นงานตอนมันเสร็จแล้วว่าเขารู้สึกยังไง ขออนุญาตแล้ว ต่อไปก็จะขออนุญาตทุกๆคน ตอนทำงานเสร็จก็ขออนุญาตให้ลูกค้ารีวิวให้หน่อย โอเค